โอเคค่ะน้องจ๋าวันนี้พบกับป้าธัญวัฒน์อีกแล้วนะคะ พบกับป้าธัญวัฒน์วันนี้คือเป็นวันพุธนะ <laughs> วันนี้ค่ำนิดนึงประมาณบ่าย4 โมงกว่าๆแล้วค่ะวันนี้หนาวมากเลยหนาวตั้งแต่เช้าเลยนะคะ อากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะที่จังหวัดสุรินทร์ที่โน่นหนาวไหม ที่สุรินทร์ตอนนี้เริ่มหนาวมากแล้ว โอ้โหมาพร้อมกับเสียงเพลงแบบ โอ้โหซึ้งๆบรรยากาศน่านอนหลับมากๆเลย
Watching
บรรยากาศน่านอนหลับมากๆเลยแต่ว่านอนไม่ได้นะ เราต้องทำงานนะเราต้องทำงาน แต่ยังไงมันก็ยังดีกว่าสมัยก่อนที่ว่าต้องร่อนเร่พเนจรใช่ไหมคะตอนนี้ทำงานก็คือทำงานอยู่ในบ้านเราอยู่กับบ้านเราอยู่กับครอบครัวแบบสบายๆตั้งแต่มาพบกับธุรกิจ TSW นี่ทำให้ชีวิตแบบว่ามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมากยังกะ โอ้ยังกะหน้ามือเป็นหลังมือนะคะสมัยก่อนนี่ต้องไปร่อนเร่พเนจรอยู่กับต่างจังหวัดวันๆพับแต่กระเป๋าเสื้อผ้าพับแต่เสื้อผ้าลงกระเป๋าเดินทางไปนอนโรงแรมโน้นโรงแรมนี้จนเจ้าของโรงแรมเขาจำได้หมดนะแต่ว่าตอนนี้ตั้งแต่ป้าธัญวัฒน์มารู้จักกับธุรกิจ TSW มารู้จักกับครูสิตาพรสวรรค์ป้าแดงได้ของเรานั้นมีชีวิตที่ดีขึ้นมากสุขภาพร่างกายก็แข็งแรงขึ้นโรคภัยไข้เจ็บที่เคยเป็นมาตั้งแต่ เกือบ30 ปีป้าธัญวัฒน์ก็หายขาดนะเอาโหมันสุดยอดจริงๆนี่แหละคือความดีของ TSW นี่แหละคือความดีของครูสิตาพรสวรรค์ป้าแดงได้ของเรานี่แหละคือความดีของผลิตภัณฑ์ที่ครูเราผลิตขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือชีวิตเพื่อนๆมนุษยชาตินะ เพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษยชาตินะ เดี๋ยวนะ ใครกินใครใช้มีคุณภาพชีวิตดีขึ้นหมดนะไม่ว่าจะทาข้างนอกหรือว่ากินบำรุงภายในนะ ป้าธัญวัฒน์นั้นที่เป็นโรคร้ายมาเชื้อราในร่มผ้าคือเชื้อราฝังลึกเป็นมาประมาณเกือบ30 ปีไม่คิดว่าตัวเองจะหายเราคิดว่ามันจะเผาไปพร้อมกับตัวเองตายนะแต่ในที่สุดมันก็มาหายขาดป้าธัญวัฒน์คือสรุปแน่ 1000% คือหายแล้วนะหายขาดนะเพราะมันไม่เป็นมาอีกเลยประมาณเกือบ4 เดือนแล้วนะ นะโอเคนะคะวันนี้ป้าธัญวัฒน์ก็จะกินเมท็อกนะ เมท็อก แต่ว่าเมท็อกนั้นน้องๆบางคนก็อาจจะบ่นว่ากินยากนะเพราะวันนี้ป้าธัญวัฒน์ก็เลยจะป้าธัญวัฒน์ก็เหมือนกันป้าธัญวัฒน์ก็จะกินกับนมเปรี้ยวนะ เราได้กินกับนมเปรี้ยวได้นะเราชอบตัวไหนแล้วก็เทผสมกับตัวนั้นได้นะ เพราะนั้นป้าธัญวัฒน์ก็จะกินกับนมเปรี้ยวที่ป้าธัญวัฒน์ชอบนะคะ
To watch you go.
กินกับนมเปรี้ยวนะคะน้องจ๋านะมันจะอร่อยมากหอมชื่นใจกินง่ายนะคะแต่บางคนส่วนมากเขาก็กินกับน้ำเปล่านะคะน้ำเปล่าได้นะคะ
Please come back to me and kiss and
นี่นะ นี่นะ เมท็อกนะ เพลงเพราะๆซึ้งๆนะ
Whoa,
เมท็อกนะคะประโยชน์คับแก้วนะ พวกเป็น หมายถึงว่าท้องอืดท้องเฟ้อขับถ่ายยากอะไรเงี้ยขับล้างสารพิษให้เรา กินไปนานๆเข้าทำให้เราหุ่นฟิตหุ่น firm แล้วก็ โรคกระเพาะลำไส้อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ หลายอย่างนะประโยชน์ของเขานะเมท็อกนะคะ สุดยอดจริงๆนะช่วยล้างพวกพิษแอลกอฮอล์จากลำไส้เราจากตับไตเรานะคะใครที่กินแอลกอฮอล์เก่งๆนะคะตัวนี้ช่วยล้างได้ล้างแอลกอฮอล์ออกคือลักษณะว่าเหมือนว่ากินตัวแอลกอฮอล์ไปแล้วกินตัวนี้แล้วทำให้แบบว่าสางเหล้าสางเมาไวอะไรประมาณนั้นด้วยนะ นี่เห็นไหม
Please come back to me in Casablanca.
นี่นะคะหอมมากเลยหอมมากๆเลยหอมสมุนไพร หอมมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ อร่อยมากๆหอมกินง่ายนะคะเราอาจจะใส่นมรสช็อกโกแลตที่เราชอบเราอาจจะใส่แบบนมจืดที่เราชอบหรืออาจจะใส่ อะไรก็ได้ที่เครื่องดื่มที่เรากินประจำแล้วเราก็เอาตัวนี้เทผสมนะแล้วก็ดื่มได้นะง่ายๆเลยนะคะ มันจะช่วยล้างสารพิษให้เราแล้วก็จะช่วยขับไขมันที่ตกสารที่ตกค้างให้เราพวกกินมันเรากินมันหมูมันไก่มันเนื้ออะไรอย่างนี้มันจะช่วยแบบว่าขับออกให้เราให้หมดให้ไม่ตกค้างในกระเพาะในลำไส้เรานะคะ
A documentary about the iNext. It's visionary, beautiful, electric, intelligent, autonomous.
อร่อยหอม กินง่ายนะคะ
It has Oscar winners, big toys, top secret stuff, so much. Please, can we see the car?
อย่าลืมนะคะ
You
น้องๆจ๋าสนใจก็เข้ามาทักถามป้าธัญวัฒน์เข้ามาได้นะคะหรืออยากมาร่วม ทำธุรกิจก็ถามป้าธัญวัฒน์เข้ามานะคะว่าทำแบบไหน
อย่างที่รู้ๆกันว่าตอนนี้ คนในแหล่งท่องเที่ยวของเราเนี่ยเดือดร้อน
เป็นธุรกิจที่ทำง่ายนะคะ
ขาดรายได้
ลงทุนต่ำทำง่ายไม่ต้องใช้
ไหนๆแอร์เอเชียก็จะทำหนังโปรโมชั่นอยู่แล้ว
ความรู้สูงความรู้ต่ำก็ทำได้คนแก่ก็ทำได้เด็กๆก็ทำได้นะคะ
เราเลยแบ่งเวลาโฆษณาเนี่ยมาให้พวกเขาโฆษณาโปรโมชั่นของตัวเอง
โอเคนะคะคลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะคะอย่าลืมนะคะเมท็อก
ฟรีๆกันไปเลย ช่วยๆกันนะ
ทำให้ผิวพรรณเราผ่องใสมีคอลลาเจนมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะขับล้างสารพิษต่างๆออกจากตับตับใจตับไตลำไส้เรานะคะล้างสารพิษจากลำไส้เรา
พร้อมนะ
ให้ กินไปว่าทำให้เราผิวพรรณผ่องใสแล้วก็หุ่นฟิตหุ่น firm ขึ้นด้วยนะโอเคนะคะคลิปนี้พบกันแค่นี้นะคะไว้คลิปหน้าก็เจอกันอีกทีค่ะสวัสดีค่ะ